อ่ะยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ ได้ได้ได้
อุ้ยแรงอ่ะ
ให้น้องถือก็ได้มั้ง
แล้วยังไงอ่ะ
ให้น้องถือก็ได้มั้ง
อันนี้หนีบเสื้อน้อง
กดยังยังไม่กดใช่ไหม
ยังยังยัง
ไม่ถ้าหนีบเสื้อน้องก็ดูเป็นนกลุงลังเลยนะมึง
ไม่ก็ให้น้องถือไงก็น้องถือไงให้น้อง
ก็เกรงใจเพื่อนไงว่าเป็น
ไม่หัวมา
ให้น้องถือต่ำๆไง
คมชัดลึกคนเดียวไง
ไม่ได้เดี๋ยวน้องก็ต้องมี acting
ไม่เกรงใจน้องแบบมีคมชัดลึกคนเดียวไงนึกออกไหม
งั้นให้น้องเหน็บเสื้อเหรอ
ให้เกรงใจเพื่อน
ให้น้องถือให้น้องถือ
อีใหม่ไปปริ้นตา เอ็ม จี อาร์ ให้กูหน่อย
ให้น้องให้น้องถือดิให้น้องถือ
อีมึงไปปริ้น
ให้น้องถือ
ถือก็ได้มั้ง
คือยังไงดีคะ
น้องได้น้อง acting เยอะใช่ไหมเมื่อกี้พี่เห็นอยู่
อ๋อไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นค่ะ วงนี้ก็ต้องนิ่งๆไว้ก่อน
อ่า
พี่ๆดูน่ากลัว
อุ้ย
วงนี้ดูน่ากลัว
น่ารักทั้งนั้นค่ะเธอกับฉัน
น่ารักนะคะนี่คือตัวแม่
มีแต่คนแบวแบว
โอเคแบลทุกคนเลย
กดแล้วใช่ไหม
กดละกดละอ่ะไง
อ่าโอเคโอเค
อ่ะ
อ่ะซาร่าเล่าเรื่องที่ว่าบนรถไฟฟ้า
ที่ไปที่มาที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์มันคือยังไงกับขับข่าวที่มันเกิดขึ้นศุกร์อ่ะ
ค่ะก็คือเรื่องเริ่มแรกเลยคือหนูขึ้น บี ที เอส ค่ะเพื่อที่จะไปสอบที่มหาลัยท่าพระจันทร์ค่ะคือ ปกติไปประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ไม่ได้แบบเพิ่งเริ่มหรือเพิ่งเคยไปแล้วก็นั่งจากคูคตเนี่ยไปห้าแยกลาดพร้าวแต่ว่าอาการที่ขึ้นไปเนี่ยค่ะคือพอเข้าไปในรถไฟฟ้ารู้สึกแบบง่วงรู้สึกปวดท้องปวดหัวจะอ้วกแล้วก็หายใจไม่ออกอันนี้คือเริ่มขึ้นไปปุ๊บคือเป็นเลย แล้วก็ด้วยความที่วันนั้นคนมันเยอะมากค่ะเราเลยไม่ได้นั่งเราต้องยืนตลอดจนถึงห้าแยกลาดพร้าว ก็ระหว่างทางค่ะคนก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆคือเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็มันหายใจไม่ออกหนูก็พยายามจะดึงแมสออกมาเพื่อหายใจให้ลมมันเข้าไปอะไรเงี้ยแต่เราก็เข้าใจว่าเราอาจจะง่วงเราอาจจะเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เราอาจจะแบบหายใจไม่สะดวกหรือเปล่า พอใกล้ถึงกับใกล้ถึงสถานีห้าแยกลาดพร้าวอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าอ่ะเราจะต้องรีบแบบรีบลงละรีบแบบว่าเตรียมตัวที่จะลงเพราะว่ารู้สึกเหมือนจะอ้วกจริงๆอะไรเงี้ย ก็เหมือนยกกระเป๋าลงจากไหล่เราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ภาพก็ตัดไปเลย ลุใช่ค่ะคือแบบไปเลย
ล้มไปเลยเหรอ
ค่ะแล้วคือ
ล้มใน บี ที เอส หรือล้มบนสถานี
ใน บี ที เอส ค่ะแต่ว่ามันเป็นช่วงประจวบเหมาะที่รถจะจอดที่ชานชาลาแล้ว แล้วก็รู้สึกตัวตอนตื่นมาขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยคือมีพี่พลเมืองดีสองคนนะคะพยุงออกมา เราก็ลืมตาตื่นขึ้นมาแต่ว่าตอนนั้นมันก็เบลอๆอะค่ะแบบไม่รู้เรื่องว่าอ้าวเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยตอนนั้นหนูยังแบบยังหันไปแบบเฮ้ยกระเป๋าหนูอยู่ไหนวะแบบเฮ้ยของไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เขาก็บอกพี่เอามาแล้วพี่เอามาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็พยุงเราออกมาพอเราออกมาปุ๊บพี่เขาก็ต้องไปทำงานต่อค่ะเขาก็ขึ้นรถไฟแล้วก็ไปแต่เราที่อยู่ตรงนั้นอะคือเราก็หนึ่งสติไม่ค่อยจะมีสองคือเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพี่ๆพนักงาน บี ที เอส อะค่ะทุกคนก็คือแห่กันมาช่วยหนูหมดเลยนั่งวีลแชร์ลากลงไปห้องพยาบาลแล้วก็ให้กินน้ำแดงแล้วก็ดมยาดม จนอาการดีขึ้นนะคะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราลืมไปว่าเราต้องไปสอบก็เลยดูเวลาพอดูเวลาปุ๊บอาจจะไปทันก็เลยวิ่งไปสอบอีกแต่พอไปถึงสถานีประมาณบางโพอะค่ะมันไม่ทันแล้วเพราะว่ามันเลทได้แค่สามสิบนาทีก็เลยกลับมาที่สถานีห้าแยกลาดพร้าวเพื่อขอแบบว่าหนูขอดูกล้องวงจรปิดได้ไหมคะพอดีต้องเอ่อต้องเขาเรียกว่าถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อไปเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราอะ มีอุบัติเหตุจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าไม่ได้คือต้องแบบไปแจ้งความก่อนเพื่อที่จะขอดูกล้องเพราะว่ามันมีข้อกฎหมายพรบคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยภายในวันนั้น ก็กลับบ้านแล้วก็อาบน้ำเพราะว่าร้อนแล้วก็ฝนตกมันก็แบบแฉะอะไรไปทั้งตัวแล้วก็ไปหาคุณหมอตอนประมาณสี่โมงก็ประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอ่ะแล้วหมอวินิจฉัยว่ายังไงบ้าง
คุณหมอวินิจฉัยสองกรณีค่ะกรณีแรกก็คือพักผ่อนน้อยค่ะกรณีที่สองก็คือขาดออกซิเจนค่ะอืม
อืมแต่ในข่าวมันเขียนว่าอาจจะโดนป้ายยา
ป้ายยาใช่ไหมคะคือไอ้กรณีเรื่องโดนป้ายยาค่ะมันเป็นกรณีที่พูดคุยกันกับพี่ๆคือพี่ๆหลายๆคนที่เป็นห่วงเขาก็โทรมาเขาก็โทรมาถามเราว่าเฮ้ยเป็นยังไงอาการเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นเขาก็ตกใจอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปคิดมากนะถ้ามองในแง่ร้ายก็อาจจะโดนป้ายยาคือมันเป็นคำพูดที่เหมือนเขาไม่อยากให้เราอะค่ะคิดมากเขารู้สึกว่าคือหนูก็ไม่รู้หรอกว่ามันป้ายยามันคืออะไรยังไงเพราะเราก็ไม่เคยเป็นขนาดเป็นลมยังไม่เคยเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ย เราเพิ่งมารู้ครั้งนี้ว่าเออเป็นลมหรือวูบมันคืออย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้กรณีป้ายยาเนี่ยค่ะคุณหมออ่ะคือสนิทกับคุณแม่ค่ะคือเป็นคุณหมอประจำอยู่แล้วเขาก็เหมือนก็เหมือนเขาก็รู้แหละว่าเราอ่ะเป็นอะไรอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ต้องคิดมากก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าคิดในแง่ร้ายแล้วอาจจะโดนป้ายยาแต่คือเราก็เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีจริงไหมหรือไม่มีจริงเพราะเราเราเราเป็นเด็กวัยรุ่นน่ะนะคะหนูก็ไม่ได้รู้ว่าสมัยก่อนมันมีจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ที่พูดเรื่องป้ายยาขึ้นมาคือเป็นคำพูดที่เขาให้กำลังใจว่าถ้ามองในแง่ร้ายอย่าไปคิดมากนะว่าเราป่วย
แป๊บนึง
ให้กำลังใจ
เขาให้กำลังใจเหรอ
มาดูน่ากลัวมากนะคำว่าป้ายยา
แล้วเราได้มีการตรวจถุงตรวจสารในร่างกายอะไรอย่างงี้
พี่ คือคือตอนแรกไม่ได้คิดค่ะเลยไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วมันคือต่อให้มันจะมีอะไรมันก็ไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูอย่างที่บอกว่าพอหนูใส่สเวตเตอร์วันนั้นตัวใหญ่แล้วก็
เออ
พอเป็นลมอ่ะมันร้อนแล้วเหงื่อมันก็เยอะมากแล้วเราก็ตากฝนอีกเรารู้สึกว่าถ้าไม่สบายไปอีกมันก็จะงานหนักอะเนาะก็เลยกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วก็คุณแม่นัดคุณหมอตรวจสุขภาพตอนสี่โมงก็เลยไปตรวจแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าคือต่อให้มันจะเป็นจริงๆอะต่อให้มันจะมีจริงมันก็ตรวจไม่เจอหรอกเพราะว่าเราได้ทำลายทำลายหลักฐานอะไรไปหมดแล้วอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่หมอเขาก็บอกว่ามันไม่มีหรอกไอ้ป้ายยา
อ่า เออ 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 หมายถึง
ป้ายยาจริงๆมันไม่มีหรอกอะไรเงี้ยค่ะ
อ้าว อ้าวแล้วอ๋อแต่ว่าคุณหมอเพื่อนแม่บอกว่าร้ายที่สุดคือป้ายยาแต่พอไปตรวจแล้วคุณหมอการป้ายยาไม่มีจริง
ใช่ใช่ อ๋อไม่ไม่ค่ะคือคุณหมอที่ไปตรวจอะค่ะเขาไม่ได้บอกว่าไม่มีจริงแต่หมายถึงว่าคือคุณหมอที่สนิทกับคุณแม่ที่เป็นเพื่อนคุณแม่เขาก็พูดว่ามันไม่มีจริงหรอกลูกอะไรอย่างเงี้ยป้ายยาไม่มีจริงหรอก
อ๋อพี่ก็ต้องคำตอบหนูไปตอบคำตอบเมื่อกี้ที่บอกว่าร้ายที่สุดคือป้ายยาแต่ว่าจริงๆอาจจะไม่มีหรอกใช่ไหมพี่เข้าใจถูกนะ
ค่ะคือ คือ การป้ายยามันคือกรณีที่มันคือคำพูดที่หลายๆคนพูดกับหนูค่ะว่า
อ๋อ
คนรอบ
หนูโดนใช่ใช่คนทักแล้วก็แบบว่าคืออย่างอย่างคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็มีเพื่อนเป็นคุณหมอใช่ไหมคะแต่ว่า
ทัก
อ่า
คุณหมอที่ไปตรวจก็จะเป็นอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็
อ่า
เขาก็เหมือนเขาก็คงให้กำลังใจเราในแบบว่า เออป้ายยาแหละโดนป้ายยาแต่คือหนูก็พูดว่าหนูยังถามคุณแม่แม่ป้ายยามันเป็นยังไงหนูก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงคือเป็นแล้วแบบมันจะน็อกไปเลยเหรอหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าแต่คนที่บอกว่าไม่ใช่ป้ายยาก็คือคุณหมอที่เราไปตรวจ
ใช่ค่ะคุณหมอคือเราก็ถามเพราะว่าตอนก่อนที่จะไปตรวจพี่ๆก็โทรมาว่าแบบเฮ้ยแกโดนป้ายยาหรือเปล่าแกโดนป้ายยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยคุณหมอคะแบบป้ายยามันมีอยู่จริงไหมอะไรเงี้ยเขาบอก
อ๋อ เออ
ไม่มีหรอกป้ายยาไม่มีหรอกมันจะมีได้ไงหมอว่ามันก็ไม่ได้นะจะป้ายยายังไงอะไรเงี้ย
อ่า อ่าแต่คนก็ไปโฟกัสคำว่าตรงป้ายยา
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
รู้สึกรู้สึกไงคนไปโฟกัสว่าหรือว่ามันมีจริงบนที่สาธารณะอย่างนี้เรากลัวคนจะเข้าใจผิดและตีความไปงั้นไหม
คือคือหนูคิดว่า เออการที่จะเราจะโดนทำร้ายอะค่ะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาในวิธีไหนฉะนั้นถ้าเราจะเป็นไปได้ก็คือควรจะดูแลตัวเองให้ปลอดภัยแล้วก็ให้อยู่ในที่ที่มันไม่เสี่ยงเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันมีจริงหรือมันไม่มีจริงเราเราพิสูจน์ไม่ได้อะไรเงี้ยฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบว่าดูแลตัวเองกันดีๆค่ะแม้ไม่ว่าจะแบบไปอยู่ในสถานที่ที่เราคิดว่ามันอาจจะปลอดภัยอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้
อืมแล้ววันนี้เราได้เห็นคลิปวิดีโอแล้วอย่างที่เราไปทำเรื่องขอ
อันนี้ยังเลยค่ะเพราะว่าคลิปวิดีโอมันต้องรอต้องรอพี่ๆที่สถานีตำรวจอะค่ะที่ร้อยเวรไปเอาให้ซึ่งหนูไม่รู้ว่าเขาไปเอาให้หรือยังเพราะว่ามันต้องรอประมาณเจ็ดวัน
อืมอ่ะแล้วหนูจะไปสอบหนูจะยื่นเรื่องกฎหมายไอ้กฎไอ้ยื่นเรื่องให้มหาลัยยังไงว่าหนูจะต้องขอสอบ
เออมหาลัยก็คือต้องเอาคลิปที่ได้จากซีดีจากที่พี่เขาไปเอาให้อะค่ะเอาไปยื่นว่าหนูเป็นลมจริงๆนะแล้วก็ พี่ๆเล่นข่าวกันก็คงจะแบบเป็นหลักฐานได้ว่าแบบเออหนูเป็นลมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อกะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้สอบถูกไหม
ไม่รับรองแพทย์ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ เพราะว่าพอไปตรวจมาก็ทุกอย่างปกติความดันปกติอะไรปกติแต่แค่เราไปตรวจเช็คเพื่อความมั่นใจว่าเราไม่ได้เป็นโรคหรือว่าป่วยอะไรใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าต่อให้เราจะเอาใบรับรองแพทย์ไปไปยื่นนะคะเขาก็บอกไม่ได้ว่าเราป่วยอะ
อ๋อมันไม่ได้เป็นเหตุอุบิเหตุจริง
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกหนูก็ยังแบบว่าแอบกดดันเลยเพราะว่าคือเราเป็นลมอ่ะเราจะไปบอกหมอว่าเราเป็นเราจะไปบอกพี่ที่คุมสอบว่าเราเป็นลมอ่ะเขาก็คงจะแบบแล้วยังไงหนูไม่ได้แบบรถชนขาหักนี่อะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่า ทำไมงั้นพี่ถามซาร่าในแง่ของกฎมหาลัยเขามีให้ยื่นต้องยื่นเรื่องกี่วันอะไรยังไงมาถ้าจะต้องขอสอบใหม่อ่ะ
อืมค่ะก็หนูก็ถามเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้เร็วที่สุดเพราะว่าคือทางมหาลัยเขาไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบ เร็วขนาดไหนแต่ว่าต้องภายในเทอมอะค่ะเพราะว่ามันต้องทำคะแนน
อาจารย์เพราะมันต้องมีผลสอบออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแล้วหนูก็เครียดมากเพราะว่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ในนั้นกับข้อสอบอะค่ะใช่ก็เลยถึงต้องไปทำเรื่องต้องไปแบบแจ้งความต้องทำนู่นทำนี่เพราะว่าแบบเราซีเรียสกับเรื่องคะแนนสอบมากจริงถ้ามันหายไปเราอาจจะได้เกรดแบบไม่ดีเลยอะอืม
อืม อืมจริงๆซาร่าอยากจะบอกยังไงบ้างแบบว่าขึ้นรถไฟฟ้าแล้วแบบว่าถ้าเจอเหตุการณ์อย่างเรามันต้องทำยังไงบ้าง
เออ
หลังจากนี้ไปเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างตัวเราเองด้วย
เต็มเอาตัวหนูใช่ไหมคะสำหรับหนูอะหนูอะมองว่า คือเราไม่รู้เลยค่ะว่าร่างกายเราอะเขาเขาโอเคเต็มร้อยขนาดไหนหรือว่าเขา เขาแบบพร้อมที่จะไปเผชิญโลกหรือเปล่าฉะนั้นน่ะอยากให้ทุกคนอะระวังแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีค่ะเพราะว่าบนรถไฟฟ้าอะมันเป็นที่ที่ไม่ถ่ายเทอะเนาะเราไม่ได้รู้เรา
แล้วฝนตกด้วย
ใช่แล้วอากาศก็เปลี่ยนแปลงตลอดอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบถ้ารู้สึกว่าเริ่มหายใจไม่ออกหรือว่าแบบมีอาการแบบที่หนูเป็นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้แบบบอกคนข้างๆก็ได้ว่าแบบเฮ้ยฉันแบบหายใจไม่ออกช่วยช่วยหน่อยได้ไหมหรือว่าให้ลงสถานีที่แบบใกล้ที่สุดที่จะถึงแล้วเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปวูบไปหัวกระแทกพื้นหรือว่าอะไรหรือเปล่าอย่างที่บอกไปว่าก็อยากตามหาพี่พลเมืองดีสองคนนั้นนะคะที่เขาช่วยหนูออกมาเพราะว่าถ้าหนูไม่ได้เขาอะหนูอาจจะแบบ ประตูเปิดแล้วหนูแบบหัวฟาดพื้นไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ย
อันนี้ก็คือประกาศฝากบอกเลยว่า
ใช่ใช่ค่ะฝากรบกวนช่วยหาด้วยเพราะว่า แบบพี่เขาช่วยเราได้มากจริงเพราะหนูจำได้ว่าเขาน่าจะเป็นคนสองคนที่ยืนใกล้ๆหนูเลย
ก็คือเป็นผู้โดยสารเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะโชคดีตรงที่ว่า เราคนมันเยอะมากค่ะล้มไปแล้วมันไม่ได้โดนพื้น
อืม
พี่เขารับไว้ทันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมโอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ